นะมามีมา มหาลาภา อิติ พุทธัสสะ สุวัณณัง วา รัชตัง วา มณี วา ธนัง วา พีชัง วา อัฏฐัง วา ปัฏฐัง วา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยยะ อิติ มีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภา อิติ พุทธัสสะ สุวัณณัง วา รัชตัง วา มณี วา ธนัง วา พีชัง วา อัฏฐัง วา ปัฏฐัง วา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยยะ อิติ มีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภา อิติ พุทธัสสะ สุวัณณัง วา รัชตัง วา มณี วา ธนัง วา พีชัง วา อัฏฐัง วา ปัฏฐัง วา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยยะ อิติ มีมา นะมามิหัง อิติ ปูชา จะ มหาราชา สัพพะสเนหา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุเมตตาคุณะนังอะระหังเมตตา นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหมสัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ